ออกมาแล่นเล่นอีก กำลังกาย ออกกำลังกายแต่ดึกแต่เช้า ออกมาเล่นเสยเนาะสูนี่เนาะ สองสี่หกแปด ไปใส่อีกสองตัว คืนนี้มาขี้ดื้อหลายซุมเจ้านี่ ไปใส่อีกสองนำแม่มันบ่ ม่วน อยู่ในพี่สองตัว อยู่นอกแปด ออกมาออกกำลังกายแต่